สุขสันต์วันเกิดครับยายยายเป็นตัวแทนคุณยายทั้งหมดในมูลนิธิอวยพรให้น้องเร็ว อวยพรอวยพร
เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีไปหมาดๆค่ะสำหรับนางเอกยูทูบเบอร์สวยเก่งครบเครื่องกตัญญูและขยันสุดๆ น้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ค่ะ โดยล่าสุดค่ะก็ทำเอาน้องเบสถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว
เพราะน้องเบสได้มีโอกาสไปทำบุญวันเกิดกับครอบครัว ที่มูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์ บ้านพักคนชราหญิงทำเอาน้องเบสถึงกับซึ้งมีน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคุณยายคุณย่าได้ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องเบส โดยน้องเบสก็ได้ลงคลิปพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าขอบคุณนะคะ อบอุ่นมากๆเลย หนูคิดถึงยายจัง วงเล็บทำบุญบ้านพักคนชราก็มีแฟนๆ
งานนี้
เข้าไปคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น อนุโมทนาบุญกับน้องเบสและครอบครัวนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ อุปสรรคทั้งหลายให้หมดสิ้นไป รวยๆ ปังๆ ค่ะ หนึ่งล้านความหมายให้ภาพบอกเรื่องราว ปลื้มใจจัง ขอให้หนูเบสร่ำรวยเงินทอง และมีความสุขมากๆนะคะ ภาพสุดแสนประทับใจ น้ำตาไหลไปด้วยเลยค่ะ เฮงเฮงปังปังงานเข้ารัวๆ เจริญเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ น้องเบสคำสิงห์สุดยอดจริงๆ ไม่ได้โม้ช่อง
ทาง
DN2Party ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องเบสคำสิงห์ด้วยนะคะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ